คือเป็น
เนี่ยตัวนี้เอกตาอุเบกขาใช่ไหมเป็นสติสติลมสติลมสติและลมที่เราทรงตรงนี้นะขอขออนุญาตนะคะพ่อ เนี่ยอันนี้คือนี้ อุเบกขาอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นลมที่ถูกวางจากเอกตาที่ลมเป็นหนึ่ง
เข้าใจตัว
ตรงนี้มันก็เลยเพราะว่าเป็นถูกวางแล้วทีนี้เราก็จะมาทรงตรงนี้ไง
เบิ่งเบิ่งเจ้าของให้ดี เบิ่งให้ดี
เรามาทรงมัชฌิมามัชฌิมาที่เป็นตัวนี้ทีนี้เราก็ต้องแลเอกตาอุเบกขาแล้วแลรูปกายอยู่ แต่เมื่อถึงสภาวะที่รอบมันปั่น ปั่นจน จนสามารถที่จะ พุ่งเข้าสู่สภาวะใหม่ มันก็จะพุ่งลงมาตรงนี้เพราะฉะนั้น เอกัคคตา อันนี้คืออุเบกขาอันนี้ซ้อนสอง อุเบกขากลายมาเป็นอุเบกนี่เป็นอุเบกขาและอันนี้เป็นเอกัคคตาแล้วแลรูปกายอยู่ก็คือรูปที่ตั้ง ถ้าเราทรงได้มันจะแลในตัวของมันเอง นี่
ดูหมดเลยแหละ
นี่ แต่ทีนี้การแลตรงนี้เราแลทั้งตรงนี้ด้วยแล้วแลทั้งตรงนี้ด้วยกลายเป็นว่าลมมันซ้อนลมแล้ว อันนี้เป็นลมลมอันที่หนึ่งอันนี้คือลม อันนี้เป็นลมที่จากการกำหนดรู้เพื่อให้รู้ ทีนี้เข้ามาสู่อันที่สองคือลมตรงนี้ เข้าไปอันที่สอง อันนี้คือเป็นลมรู้แล้วอันนี้รู้อันนี้จะเข้าไปสู่การรู้และตัดอาสวะขันธ์ ตัดสังโยชน์สังโยชน์ของคู่บุรุษสี่คู่แปดบุรุษ เนี่ยถ้าทำตรงนี้ได้รอบตรงนี้มันจะเข้าไปตัดสังโยชน์แล้วมันจะมีลมของพุทธะลมของพุทธะมันจะต้องรู้รอบรอบรู้ตรงนี้นี่ อันนี้ลมของพุทธะระดับสามอันนี้เป็นลมของจิตจิตตสังขาร จิตตสังขารจะต้องใช้ลมที่รู้ทั้งคณิกะสมาธิอุปจาระและอัปปนาในที่เดียวกันแต่ว่างจากสมมุติหมดเลยและรู้อยู่อันนี้เป็นการรู้ละรู้ละที่ที่สมบูรณ์อันนี้จะถ้าใครสามารถที่เข้าไปสู่รอบตรงนี้ได้ แต่รอบตรงนี้เป็นรอบของ โอ้มหาสติ มหาสติ ตัวเนี้ยเป็นเป็นสติที่เป็นความว่างจากสติเป็นสติที่ถูกวางแล้ว สมาธิก็ถูกวางแล้วปัญญาที่รู้รอบรอบรู้ในในกองขันก็ถูกวางแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เป็น เขียนให้รู้ว่ามันจะไปอีกระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ตัวที่ยากที่สุดคือตัวนี้ ถ้าทำตัวนี้ไม่เนียนทำตัวนี้ไม่ให้เข้าสู่ความเป็นวิมุตติได้ ไอ้ตัวนี้ มันก็จะมุดโผล่ดินขึ้นไป ไอ้นี่มันก็จะมุดลงน้ำไป คือไม่เจออันนี้ก็จะไม่เจอไอ้นี่มันก็จะมาทุกข์อยู่ตรงเนี้ยมาทุกข์แต่ตัวเนี้ยมันจะปลดทุกข์ในระดับหนึ่ง ตัวนี้จะปลดทุกข์เรามีทุกข์อะไรก็แล้วแต่ทุกข์สุขอะไรมันจะปลดในระดับหนึ่งเลยแต่ถ้าเป็นตัวนี้แล้วเนี่ยอันนี้ไม่มีทุกข์แล้ว เราจะเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวนี้
ก็มันจะแพ้โอเคจ้ะ
ชัดมาก
เพราะว่ากังวลกังวลกังวลว่าลมตัวเองจะไม่รอบ
เสีย